สวัสดีค่ะ วันนี้เข้ามาในเวลา สามทุ่มสี่นาทีนะคะ วันอาทิตย์นะคะ ตุลานะคะ สองห้าหกห้า นะ ตอนนี้พิมพ์ตีแนวรับแนวต้านไว้แล้วนะคะ ตอนนี้ดู ยู ซี นะคะ ยู ซี ตีปลายไส้อยู่นะคะ ปลายไส้นะ น่าจะมีแรงซื้อใส่สีสีใส่สีเขียวไว้นะคะ ลิ้นพันกัน <laughs> โอเค ปรับสีเขียวนิดนึงนะคะ เป็นแนวรับปลายไส้นะ ถ้าลงมาลึกลงมาถึงนะคะ มีโอกาสซื้อขึ้นได้ เอ็น ยู ว่าไง โอ้ เอ็น ยู สองตัวนะ ปิดตัวหนึ่งนะคะ โอเค เราไปดูคู่เงินอื่นกัน อืม วันนี้จะเทรดที่สองไม้นะคะ สองเข้าสองออเดอร์ให้ดูนะคะ เข้าสองออเดอร์ให้ดู มาแลกเปลี่ยนความรู้กันนะคะ มาแลกเปลี่ยนความรู้กันฝึกวิชานะคะ ฝึกวิชา ตีแนวนะคะ ตีแนว ตีแนวรับก่อนนะคะ แนวรับโซนใกล้เคียงเป็นแนวเนื้อนี้นะคะ เป็นแนวนี้เลยนะ แนวรับนี้ซ้ายมือ ตีเนื้อแล้วก็ตีปลายไส้นะคะ แล้วก็แนวรับด้านล่างอีกแนวหนึ่งนะคะ เป็นเส้นกริดนะคะ ยู ซี อ้าว เห็นเส้นกริดไหมคะ โอ้ มีเส้นกริดด้วย ตีแนวรับไล่ลงมานะคะ แนวรับไล่ลงมาต้องมีระยะให้เขาวิ่งนะ แคบเกินไปไม่ดีอันตรายนะคะ แนวโดจิเทานะคะ ปลายไส้แนวโดจิเทาขอดูนิดนึง โอเค โดจินี้แล้วกันนะคะ ค่อนข้างมีระยะนะ โอเค แนวรับนะคะ แนวรับโดจินี้นะ น่าจะมีแรงซื้อนะคะ ตีเส้นกริดไว้แนวโดจินะคะ ตีแนวโดจิ ลงมาค่อนข้างลึกนะ ถึงแนวรับเขียวเราไหม เฮ้ย ลงมาลึกมากเลย มีระยะด้วยนะคะ ลงมาจากแนวต้านด้านบนนะ น่าสน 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 เอาค่ะ มี รีเจ็ค โอเค ลุย โอ้ แต่แรงขายก็เยอะนะ เขาเบรกนะคะ เบรกมาจากแนวด้านบนนะคะ แนวรับเก่าสามารถเป็นแนวต้านใหม่ได้ แนวเส้นกิจจากเดิมอาจจะเป็นแนวที่มีแรงซื้อ ตอนนี้อาจจะแรงซื้อหมดแล้ว แรงขายก็มีโอกาสที่จะรอดีดกราฟลงเช่นเดียวกัน นี่คือความเสี่ยงกรณีที่การเข้าออเดอร์มีแนวซ้อนนะคะ ขึ้นไปน้อง ขึ้นไป อย่าเพิ่งลงมา เฮ้ย โอ้โห จบเสมอนะคะ ไม่เป็นไร เราถือว่าเราซื้อราคาที่ดีที่สุดแล้วนะคะ ดีที่สุดแล้วที่เขาลงมาได้ไป มองหาแนวรับใหม่ค่ะ แนวรับที่น่าจะมีแรงซื้อนะ ถ้าปิมนั่งรอกราฟนานปิมอาจจะตัดต่อคลิปนะคะ ตัดต่อคลิปนั่งรอกราฟนาน ห้าสิบนาที หนึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ยนะ เข้าออเดอร์ไม่ได้เราก็จะหดระยะเวลาสั้นลงนะคะ คลิปสั้นๆนะคะ จะได้ค่อยๆดูค่อยๆศึกษา แนวนี้น่าสนนะคะ แนวนี้น่าสน เป็นแนวรับนะคะ เทรนเป็นเทรนขาลงก็อันตรายนิดนึงนะคะ ถ้าราคาวิ่งลงมาลึกๆนะคะ ลงมาลึกๆนะคะ โอเค เป็น sideway พักตัวนะคะ ชอบซื้อที่แนวรับมากกว่าแนวต้านนะคะ อืม ขึ้นไปแล้วจากโซนเส้นกริดแนวรับเส้นกริดนะคะ ลงมาค่อนข้างลึกเลยนะ ค่อยๆดูนะคะ ค่อยๆดู น่าสนนะคู่นี้เป็นไซด์เวย์นะคะ อี จี นี้ไปชนแนวซ้อนน้ำเงินด้านบนที่เราตีไว้นะ น่าจะไม่ลงมาแหละ ดูทรงนะคะ น่าจะไม่ลงมาแหละ อืม รอก่อนนะคะ รอก่อน รอกราฟวิ่งมาที่แนวรับเราก่อนนะคะ ไม่ต้องรีบนะ ตอนนี้ราคากราฟกำลังลังเลกำลังตอนตอนนี้ก็กำลังวิ่งไปที่แนวต้านแล้วนะคะ แนวต้านบน แนวต้านบนมีแรงขายรออยู่นะ กราฟวิ่งขึ้นไปจนถึงปลายไส้ของโดจิแดงด้านบนนี้น่าสนมากนะคะ แต่ปิมไม่ค่อยถนัดซื้อลงนะ ซื้อทีไรทะลุทุกที อันนี้น่าสนนะคะ น่าสนกรอบไซด์เวย์นะ ราคาวิ่งลงมาลึกๆนี่น่าสนเลยนะ มีโอกาสนะคะ มีโอกาสเข้า มาดู มาดูแท่งนี้ ถ้าเราเข้าออเดอร์ในใจ โอ้ อย่างสวยเลย อย่างสวยเลยนะคะ แนวต้านนี้นะคะ ปลายไส้ที่ผลักเขาลง แนวเนื้อแนวไส้ โอเค สำหรับคนที่แบบ ซื้อได้ทั้งขึ้นทั้งลงนี่ก็ดีนะคะ แต่บิมเคยแบบมีประสบการณ์กับการซื้อลงที่แนวต้านแล้วกราฟทะลุอะ เลยไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะคะ ทะลุเพราะอะไร ทะลุเพราะว่าเขียวสะสมแรงค่ะ เขียวสะสมแรง ค่อยๆไต่ขึ้น ไต่ขึ้น ไต่ขึ้น สุดท้ายเบรกค่ะ เบรกเอาท์ เราดันไปซื้อสวนนะคะ ก็เรียบร้อยโรงเรียนจีน คู่นี้น่าสน อี จี นี้ยังก่อนนะคะ ไปเจอแนวแรงขายที่แนวต้านเข้า วิ่งลงมาถึงเส้นกิดหน้าได้นะคะ วิ่งลงมาถึงเส้นกิดหน้าได้ ราคาขายเขาก็แรงอะค่ะ ราคาขายก็แรง ปรับแนวนิดนึงนะคะ ปรับแนวนิดนึง แนวปลายไส้ อ้าว มาแล้วนะคะ มาแล้วนะ มาใกล้แนวเขียวเรามากเลยนะคะ เห็นแนว mother bar ซ้ายไหมคะ แท่งเขียวซ้ายนะ เป็นแท่งที่มีแรงซื้อเข้าน่าสนนะ คู่นี้นะคะ เฮ้ย มีแรงซื้อดีดขึ้นด้วยนะ เห็นจังหวะ แรงซื้อดีดขึ้นไหมเมื่อกี้ เอาแล้วค่ะ สี่วินาที โอเค ลุยค่ะ เห็นแรง rejection คือการปฏิเสธราคานะคะ แล้วก็กราฟวิ่งมาจากแนวต้านด้านบนเลยนะ มีระยะให้กราฟหมดแรงอยู่นะคะ มีระยะให้แท่งหมดแรง เราน่าจะได้ราคาที่ดีสุดแล้วนะคะ รอดไหมไม่รู้นะคะ ยี่สิบ ดอลลาร์ของเราจะเป็นยังไง เมื่อกี้เสมอไปแล้วนะคะ สิบวิค่ะ เย็นๆน้อง เย็นๆ อย่าเพิ่งลงมานะคะ ถ้าเราชนะเราจะจบแค่นี้นะคะ สองออเดอร์พอนะ อ้าว โอเค เยี่ยมค่ะ สอง เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ แท่งเขียวนี้นะคะ คือแท่งที่มีแรงซื้อเข้านะ ราคาวิ่งจาก เอ่อ เอส เอ็ม เอ ห้า ด้านบนนะ เปิดที่เหนือ เอส เอ็ม เอ ห้า แล้ววิ่งลงมาที่แนวต้านด้านล่างนะคะ เลยเข้าออเดอร์ไป